อืม
เดี๋ยวเอาลายเพื่อน
คนเริ่มคนบางยังวันนี้ยังนะ
เออ ปกติเออสวัสดีทำไม
วันนี้
เมื่อกี้ว่าตอน
บ่ายสอง
ว่าตอนหกโมงมันไม่มีคนแล้วนะที่มาอีกแล้ว
เหรอ มาอีกแล้ว
กลับแล้วบ้างเนี่ย
เที่ยวยังไม่ทันได้เที่ยวเลยลงรถแล้วก็ก็คือรถกลับเลยไง ตัวไหน อร่อยอร่อยเม็ดเท่าไหร่เนี่ย
ไอ
ขายยังไงนะค้รับพ่อค้า
สี่ลูกยี่สี่ลูกยี่สิบ
สี่ลูกยี่สิบก็ลูกละห้าบาท <laughs> ใช่ใช่ป่ะ ก็สี่ลูกยี่สิบ
มันเพราะว่าราคามันมามันขายเหมือนแต่ก่อนมันไม่ได้เลย
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้เปรี้ยวอันนี้อะ
นี่
วุ้นเส้น
ออกออกเหมือนเผ็ดแต่ไม่เผ็ดหรอกกินกำลังดีเปรี้ยวก็ยังไม่เปรี้ยวเลยเพราะซื้อมาวันละ
อ๋อ เออ
วันละห้าวันนี้ไอ้วันนี้ตัวนี้มาห้า
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ฮอทดอก
ฮอทดอกอะไรห้าบาท สิบบาท
สิบบาท
มันเป็นอะไรไส้ครีม
มีแต่ลูกชิ้นมีแต่ลูกชิ้นนะห้าบาท
อันนี้ไส้ครีมเหรอ
ฮอทดอกธรรมดาไม่ไม่มีไม่มีอะไรนะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีครีม
ไม่มี
แล้วก็ขายอยู่ตรงไอ้อะไรนะ อะไรเนี่ย
แล้วก็ทั่ว
สมบัติทัวร์ข้างๆสมบัติทัวร์แล้วก็มีอาหารตามสั่ง หมูกรอบผัดกะเพรา เมนูผัดกะเพราหมูไก่ตับหมูกรอบผัดกะเพราหมูปลาหมึก ในวันเดินทาง
ซีอิ๊วราดหน้า
เตี๋ยวโกอ่องสุกี้มี เอ่อ เตี๋ยวโกอ่องเตี๋ยวโกอ่อง มาเลยมาเลย
ก็จะเปลี่ยนไปเพราะก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำแล้วไง
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ทำแล้วอาหารตามสั่งอย่างเดียว
แล้วก็ถ้าถ้าได้ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นพวกราดหน้าผัดซีอิ๊ว
อืม
สุกี้แล้วก็อะไรนะ
อืม
ไอ เป็นมาม่าต้มมาม่าต้มเลย
อ๋อตระกูลมาม่าตระกูลต้ม
พวกนี้มันก็กินสิก็กินมาม่าต้มกิน
อ๋อ
เป็นราดหน้าก็ได้มาม่าเส้นมาม่า
อ่า
ตีไข่ใส่เนี่ยไอ้
อ่า อ่า
ไอ้ ไอ้ดาวชอบเลย
อ๋อ
เส้นมาม่า
มาม่าใส่ไข่
ทำเหมือนราดหน้าแล้วก็ตีไข่ตีน้ำเหนียวเหนียว
ตีไข่ อ๋อเหมือนเหมือน
เออมองได้
เหมือนเหมือนจุ่มเหมือนไอ้ราดหน้า เหมือนสุกี้
ที่แต่ใช้เส้นเส้นมาม่า ไก่มีอะไร
อืม คนเยอะแยะเลย กินเป็นสุกี้ก็มี
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบข้างๆสมบัติทัวร์เนี่ย
เออ
อ่า แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกันอยู่นะครับ สี่วันก็กว่าจะถึงบ้านกว่าจะกลับ กว่าจะลง ยังไม่ทันหย่อนก้นก็กลับอีกแล้วทำงานต่อ <laughs> ขึ้นรถ ขึ้นรถหมดไปแล้วครับ วันนึง สมบัติทัวร์ก็คึกคืนนะจ๊ะ
กำลัง
กำลังเดินทาง แต่ยังไม่ถึงบ้านสักที หมดไปแล้วก็ค่าเดินทาง <laughs> ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าอยู่
มีถนนคนเดินเนี่ยวันเสาร์
ที่ไหน
ถนนคนเดิน
ที่ไหน
ในเมืองไง
อ๋อ วันนี้มีถนนคนเดิน
เอา ข้าวกะเพราหมูไม่เผ็ด
แต่หมูชิ้นน่ะ
หมูชิ้น
เอาหมูชิ้นไม่ได้อะไรอ่ะ
หมูเส้น อืมเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยตัวเนี้ยเออไอ้น้องนั่นมาถามหา มันหมดเมื่อก่อน
ขายไงอ่ะ
สี่ลูกสิบ
ทำไมลูกใหญ่ๆไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
แล้วไปอีกแล้ว
ลูกใหญ่ๆไม่เอามาแล้วบางวันมันมันจะขาดตลาดเหรอ
อะไร
อืมเอาแต่ข้าวนะ
ดิบขายดีหมดแค่ในถาด ห้าบาทสิบบาทชีวิตเราก็มีความสุข ใช่ นิดหน่อย
เราขายไม่แพงแล้วก็ขายห้าบาทสิบบาทแล้วเนี่ย
ฝืนนิดหน่อย
เนี่ยที่ผมขายบอก
เออ
อย่างพวกมาซื้ออย่างวันนี้ชาแนลมาแท็กซี่มา
เออ
ชามเท่าไหร่บอกลูกชิ้นบอกห้าบาท
เออ
ห้าบาทเลยเหรอ
เออ
บอกเอาสิบบาทก็ได้ไม่ได้ว่า
เออ ให้ จะให้สิบบาทก็ได้
เออเราก็ไม่ได้ว่าบอก
สมทบทุน
เออเราก็บอกแค่สิบบาทก็ได้
สิบบาทก็ให้สองไม้
อุ้ยทำไม
เจอ เจอ
ทำไมห้าบาทเองเหรอ
เจอห้า เจ็ดบาท ยังต่ำอ่ะ เจ็ดบาท
เออ
เจ็ดบาท
ไข่ดาวก็เจ็ดบาท รับอะไรดีครับ
ใส่น้ำจิ้มเลยนะ สิบยี่สามสิบเลยนะ
ทำไมแมวให้หมด
<laughs> ไม่เอาให้หมดไปเลย
เหลือไว้ทำไม
พ่อค้าไม่พูดนะลูกค้าพูดเอง
เออใช่เอาหมดแล้วอีกไหมเนาะแล้วไม่ต้องทอนอะไรเงี้ยนะ เอาผักเยอะๆเลยเอาผักเยอะๆเลยพี่แก้วหมดแล้วกลับบ้านเลย พ่อค้าขี้อายตอนนี้
มีมีมีข้าวอยู่
เออ
สดเลยมีข้าวอยู่
หยิบไม้ออกด้วยเลยก็ได้ครับ
ครับผม
เหลือไว้ไม้เดียวพอ
เหลือไว้ไม้เดียวไว้จิ้ม
นี่ไปไหนกลับบ้าน
ครับกลับบ้านครับ วันก่อนที่ซื้อไปไปกับเด็กครับไม่ได้กิน
เด็กกินหมด
ไม่เมียโทรตามรีบ เด็กซื้อกลับบ้าน
<laughs> เชียร์ให้เฉย
จ้า
ๆอันนี้เขาผัดอะไรนะกะเพราเนื้อ
เอาหมู
กะเพราหมูไม่มีไข่ดาว
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไข่ดาวนี่เท่าไหร่สามสิบ
สี่สิบ
สี่สิบมาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานสี่สิบ
นี่นะครับฉ่ำๆ มาตรฐานสี่สิบกะเพราหมู เจ้าถิ่นท้าให้ลองยกเว้นเนื้อทะเลเนื้อทะเลเท่าไหร่ ห้าสิบเนื้อกับทะเลห้าสิบ สดสดทุกวันเพราะว่าเราจ่ายตลาดทุกวัน แล้วเขาก็จะใส่เป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่โฟมแล้วลดโลกร้อน อืม แถมช้อนด้วยไหมอย่างเงี้ยแถมด้วยเนาะ
แถมช้อนค่ะ
โอ้โหแค่นี้ต้นทุนก็หมดไปแล้ว
เนี่ยช้อนกับพริกน้ำปลา
น้ำพริกน้ำปลาต้นทุนก็หมดไปแล้วอีกห้าบาท กำไรจะนิดหน่อยครับก็ ช่วยๆกันครับยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะจ๊ะ มาแล้วแล้วฉ่ำๆปุ๊บ ใส่ลงไป รสชาติสั่งได้นะครับ โอเคมุมนี้เลยเอา
อยากได้แบบไหนสั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยครับของโภชนากับเจ้าถิ่นท้ายลองชีวิตแบบสามร้อยสิบองศาวันนี้วันเดินทางพักผ่อนชดเชยวันหยุดสงกรานต์นะฮะ มาได้เลยโต๊ะชิลๆไม่มีใครแย่งนั่งอยู่แล้วครับสบายสบาย <laughs> โอเค นี่ชิวๆไม่มีใครแย่งนั่งอยู่แล้วนะ
วันนี้ชิวๆค่ะ
โอเค อันนี้จะไปส่งข้างใน อันนี้ของอะไรสั่ง
เอาละ ฮะ
พนักงานอะไรสมบัติ
แท็กซี่
แท็กซี่อ๋อศูนย์ศูนย์เฝ้าระวัง
ดูเออ
ศูนย์ call center แท็กซี่ อ๋อของ Kingdom ไปแล้วครับโกอ่องเดินเองนะครับตอนนี้ ให้ออกกำลังกายถ้าโกอ่องไม่ออกเขาจะง่อยกินนะ โกอ่องไปแล้วนะครับ นั่งเฉยๆไม่ได้ครับนี่บริการส่งฟรีครับดีกว่า GrabFood หรือว่าแพนด้าอีก <laughs>
ของวันแก้มฟู้ดก็
อ้าว ของวัน ของวันแก
วันโกอ๋องก็เบี้ยวเหมือนกัน
คนอ่านก็ออกก็เบี้ยวเหมือนกันนะฮะ เข้าไปด้านในนู้นนะครับ ไม่ได้ตามไปครับ เดี๋ยวสาวๆเขาอายกล้อง สาวๆก็สนิทกันแล้วแหละ แต่ขี้เกียจไปแซว โอเคอ๋องโภชนาครับผม ใกล้ๆกับสมบัติทัวร์ แล้วก็ ไส้กรอกนะครับ แล้วก็ฮอทดอกสิบบาท ไส้กรอกห้าบาท อร่อยอร่อย เนี่ยข้างๆกับร้านเสริมสวย ตรงไปก็จะมีฉัตรกมล แล้วก็นครชัยทัวร์ แล้วก็ออกไปหาเจ้าถิ่นด้านนอกด้านโน้นปากทาง ตรงข้ามกับนครชัยทัวร์ครับผม กับชีวิตสามร้อยหกสิบองศาครับเจ้าถิ่นท้ายรองครับ สวัสดีครับ เราปิดด้วยการไปแช่ไว้ที่ไส้กรอก นี่
อร่อยนะ
อร่อยนะ อร่อยนะ อร่อยจ้ะ มาแล้วครับ ส่งเสร็จแล้วเขาก็เดินตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บปล่อยมาทางนี้นะครับ สนิทกันหมดครับทั้งคนส่งนะครับ ก็มาได้เลย อุ- อุตส่าห์จะจบแล้วมันไม่จบ <laughs> มา มาตามข่าว มาตามข่าวนะครับ ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ บอลโวยัสครับผมเจ้าถิ่นท้ายลองชีวิตแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ ไปจริงๆครับ บ๊ายบาย